มาเที่ยว Queenstown เมื่อไหร่เป็นต้องแวะเข้า Cookie bar ของ Cookie Time เมื่อนั้นเลยค่ะไอเรามันก็สายของหวานซะด้วย เท่าที่รู้มานะคะ ทั่วทั้งนิวซีแลนด์เนี่ยมี Cookie bar แค่ สอง สาขาเท่านั้นก็คือที่ Queenstown กับดูนีดิน วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Queenstown นะคะ ก็เลยจัดไปซะหน่อย Cookie Time เนี่ยทุกคนตามชื่อเลยนะคะ ก็คือเน้นขายคุกกี้เป็นหลัก แต่ว่า Cookie bar เนี่ยจะพิเศษตรงที่มีเมนูอื่นๆ เพิ่มเติมมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่น frappe shake ไอศครีมอะไรต่างๆ และไฮไลท์ตัวเด็ดที่เราตกเป็นทาสการตลาดต้องซื้อทุกครั้งที่มา Queenstown เลยก็คือขวดแก้วลายน้อง Cookie Monster นั่นเองค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะขายเป็นนม top ด้วยคุกกี้ แต่ว่าล่าสุดที่แตมไปลองมาเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายรสชาติ วันนี้เราเลือกจิ้มเป็น white chocolate caramel frappe มา หนึ่ง ขวดราคาอยู่ที่ สิบสอง เหรียญหรือประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท ชอบไซรัปคาราเมลของเขามาก เป็นรสชาติคาราเมลที่ถูกต้อง คือรอบนี้เนี่ยเขามีฝามาให้แล้วค่ะทุกคน เมื่อก่อนคือมาแต่ขวดอย่างเดียว งงมากว่าทำไมมาแค่นั้น สำหรับใครที่ไม่สันทัดน้ำหวานจะเข้ามาเดินดูเฉยๆก็เลิศนะคะ เพราะว่าตัวบาร์เนี่ยตกแต่งสไตล์น่ารักมีจุดให้ถ่ายรูปได้ด้วยนะ หรือว่าจะซื้อคุกกี้เป็นของฝากก็มีกล่องน่ารักน่ารักอยู่หลายแบบให้เลือกเลยค่ะ ใครมาเที่ยว Queenstown ก็แวะมาลองดูกันได้นะคะ